ว่ามันแซ่บสุดก็คือส้มปลา ส้มปลาของยโสแหละพี่น้อง <laughs> มาพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อ <laughs> แซ่บๆเลยฮะทอดร้อนๆเลยพี่น้อง ทอดปลาส้มจากยโสกับส้มขี้ปลาพี่น้องส้มขี้ปลาโอ้ยแซ่บเลยพี่น้องเด้ออูอูมาอย่างดี โอ้ยมามามาพี่น้อง กินง่ายๆข้าวเช้าเฮา ทอดใส่ไข่พี่น้องมึงดิตัวบักใหญ่อย่างนี้อุ้ยดูด เนื้อมัน อืม เมนูง่ายๆ เนี่ย ทอดใส่ไข่ แซ่บเลยพี่น้อง <laughs> ว่ามันแซ่บสุดก็คือส้มปลา ส้มปลาของยโสแหละพี่น้อง <laughs> บรรยากาศ แดดร้อนเนี่ย <laughs> เมื่อวานฝนตก มื้อนี้แดด ขี้ปลามันต้องคุยพี่น้อง ทอดใส่ไข่ ห้องในใบตองกล้วย ยังบ่ติดหม้อนะ <laughs> ลองเบิ่งพี่น้อง ผู้ลางคนเขาเอามากินก็ ทอดอย่างเดียวนะบ่ได้ใส่ไข่ ถ้าจะแซ่บก็คือใส่ไข่เข้าไปอีกมันสิ เพิ่ม ความแซ่บเข้ามาอีกพี่น้อง อืม นี่แหละข้าวเช้าเฮา <laughs> กินง่ายๆพี่น้องเอ้ย น้ำมันขามมันปลาส้ม ปลาส้มยโส อืม อืม กลาง อาหารบ้านเฮา กินหยังก็แซ่บพี่น้อง <laughs> กินง่ายๆ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ กลาง อืมแซ่บเนาะ เคยเอา ส้ม ส้มขี้ปลาพี่น้อง กับส้มไข่ปลา แต่ผมว่าส้มขี้ปลาจะแซ่บกว่านะ จะกินหลายไหม วันหลายคัก อืม กลาง นี่แหละแนวแซ่บบ้านเฮา ผู้ใดรับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์มาพี่น้อง ไทยอุบลแต่มาอยู่ขอนแก่นมานะ อืม ปลา อืมปลา จับพริกกันนะ บ่เป็นหยังบ่ <laughs> อืม เรากินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ทอดมันร้อนข้าวเหนียวร้อนๆโอ้เข้ากันเลย แบบนี้เลย ลุงวันนี่ไปอยู่ไสกับน้ำมาไป <laughs> ไปหลีกินในป่ายังน้ำมาเลยพี่น้องโอ้ ใส่ไข่น้ำ ใส่ข้าวเหนียวเข้าไปหลายๆคำใหญ่ๆนี่อิ่มไว้ <laughs> สองตัว ก็เศร้ากินซ้ำหนึ่งก็พอ อืมแซ่บ ส้มขี้ปลากับส้มปลา ยโสธร เอ้า นี่ค่อยไปกินในที่หนึ่งพี่น้อง แซ่บ อาหารบ้านเฮาอยู่ม่องขามนะครับเด้อ นี่แหละข้าวเช้าผมก็ได้ โอ้ คักเลย เอา ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ปลาส้มจากของฝากจากยโสธรกับส้มขี้ปลาเอามาอูพี่น้องแล้วก็ทอดก็อย่าลืมใส่ไข่น้ำหรือว่าเอาใบตองห่องมันจึงบ่ติดหม้อ ลองมือนี้พี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เอามื้อนี้สวัสดีก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ